สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเอิ่มแนวทางการพัฒนายาเนี่ย มันเปลี่ยนไปเยอะเลยจากที่เมื่อก่อนเน้นทดสอบตอนท้ายๆ ใช่ไหมคะ ตอนนี้กลายมาเป็นแบบฝังคุณภาพเข้าไปตั้งแต่การออกแบบเลยตามแนวคิด ICH Q8 อาร์ ทู นะคะ
ใช่ครับ หัวใจหลักๆ เลยก็คือ Quality by Design หรือที่เรียกสั้นๆว่า คิว บี ดี นะครับ ซึ่งมันเป็นแนวทางที่เอ่อเป็นระบบมากขึ้น คือใช้หลักวิทยาศาสตร์จริง ๆ แล้วก็ต้องเข้าใจตัวผลิตภัณฑ์กับกระบวนการผลิตแบบลึกซึ้งเลย เพื่อให้มั่นใจว่ายาที่ออกมามีคุณภาพสม่ำเสมอครับ
ค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกหลักการสำคัญสำคัญแล้วก็องค์ประกอบต่างๆ รวมถึงประโยชน์ของ คิว บี ดี จากข้อมูลที่เรามีกันนะคะ เริ่มที่คำว่า คิว บี ดี ก่อนเลยค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าแนวคิดนี้มันมันเปลี่ยนเกมไปจากเดิมยังไงบ้าง
ครับ คิว พี ดี เนี่ยเอ่อมันเป็นแนวทางที่เป็นระบบมาก ๆ คือเราเริ่มจากการตั้งเป้าหมายคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ชัดเจนก่อนเลย ที่เรียกว่า Quality Target Product Profile หรือ คิว ที พี พี จากนั้นก็ใช้ความเข้าใจในตัวยาในกระบวนการผลิตเนี่ยมาสร้างการควบคุมขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดต้องอิงหลักวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีการจัดการความเสี่ยงมาเกี่ยวข้องด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือ คือแทนที่จะแบบผลิตผลิตไปก่อน แล้วค่อยมาลุ้นผลทดสอบตอนสุดท้าย ซึ่งถ้าไม่ผ่านนี่คือ เอ่อ เสียหายเลยเนาะ อันนี้กลายเป็นการออกแบบอย่างเรียกว่าฉลาดไว้ก่อนตั้งแต่แรกเลย เพื่อป้องกันปัญหา เหมือนเปลี่ยนจากการแก้ปัญหาเป็นการป้องกันปัญหาไปเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลยนะ แล้วการจะทำแบบนี้ได้เนี่ย เราต้องเข้าใจองค์ประกอบหลักๆ ของมันก่อน อย่างที่บอกไปคือต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือ คิว ที พี พี ซึ่งก็คือคุณลักษณะที่เราอยากจะเห็นในยาสำเร็จรูป เช่น รูปแบบยา ความแรง การปลดปล่อยตัวยา หรือว่าความคงตัวอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ พอเรามีเป้าหมายหรือ คิว ที พี พี ชัดเจนแล้ว แล้วอะไรต่อคะ คือเราต้องรู้ใช่ไหมคะว่าปัจจัยอะไรที่มันสำคัญจริง ๆ ที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นได้
ใช่ครับ อันนั้นเราเรียกว่า Critical Quality Attributes หรือ ซี คิว เอ เอส มันคือคุณลักษณะที่สำคัญมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพ เคมีหรือชีวภาพของยาที่เราต้องคุมให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดไว้ เพื่อให้ได้คุณภาพตาม คิว ที พี พี ที่ตั้งไว้ตอนแรก ยกตัวอย่างก็เช่น ปริมาณตัวยาสำคัญต้องเป๊ะ การละลายต้องได้ตามที่ต้องการ หรือว่าสารปนเปื้อนต้องไม่เกินเกณฑ์ที่รับได้ครับ
อือฮึแล้วทีนี้ปัจจัยที่เราต้องไปควบคุมจริง ๆ ในกระบวนการผลิตล่ะคะ เพื่อให้ได้ ซี คิว เอ ที่เราต้องการเนี่ย มันมันมีอะไรบ้าง
หลักๆ ก็จะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับ คือ Critical Material Attributes หรือ ซี เอ็ม เอ เอส อันนี้คือคุณสมบัติสำคัญสำคัญของพวกวัตถุดิบที่เราใช้ อย่างเช่นตัวยาสำคัญเอง หรือพวกสารปรุงแต่งต่างๆ ที่มันส่งผลต่อ ซี คิว เอ เอส ได้ เช่น ขนาดอนุภาคของตัวยาสำคัญ อาจจะส่งผลต่อว่ายาเม็ดจะละลายเร็วแค่ไหน ซึ่งการละลายก็คือ ซี คิว เอ อย่างหนึ่ง และอีกส่วนก็คือ critical process parameters หรือ ซี พี พี ครับ อันนี้คือพารามิเตอร์ในกระบวนการผลิต ที่ถ้ามันแกว่งไปแกว่งมาเนี่ย จะส่งผลต่อ ซี คิว เอส ได้เลย ตัวอย่างง่ายๆ ก็เช่น แรงที่เราใช้ตอกยาเม็ด ซี พี พี มันก็มีผลโดยตรงต่อความแข็งของเม็ดยา ซี คิว เอ นะครับ
อ๋อ เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ คือเรามีเป้าหมายใหญ่ คิว ที พี พี ซึ่งมันจะบอกว่าคุณสมบัติสำคัญ ซี คิว เอส คืออะไร แล้วเราก็ต้องไปดูว่าวัตถุดิบ ซี เอ็ม เอส กับขั้นตอนการผลิต ซี พี พี ตัวไหนที่มันวิกฤตจริง ๆ ต้องคุมให้อยู่ เพื่อให้ได้ ซี คิว เอส นั้นมา การจะทำทั้งหมดนี้ได้ ดูเหมือนว่าต้องอาศัยความเข้าใจที่เอ่อลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะคะ
ในตัวผลิตภัณฑ์ หรือ product understanding กับความเข้าใจในกระบวนการหรือ process understanding เนี่ย คือหัวใจหรือรากฐานสำคัญของ คิว บี ดี เลยครับ มันทำให้เรารู้ไงครับว่า อะไรคือสิ่งที่ต้องควบคุม และต้องควบคุมมันยังไง ควบคุมแค่ไหน
ค่ะ พอเรามีความเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว ตรงนี้เองใช่ไหมคะ ที่จะนำไปสู่การกำหนดสิ่งที่เรียกว่า Design Space ได้ อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันคืออะไรคะ
ครับ Design Space หรือขอบเขตการออกแบบเนี่ย เอ่อ ให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับพื้นที่ปลอดภัยในการทำงานนะครับ มันคือช่วงการทำงานของพวก ซี เอ็ม เอส กับ ซี พี พี ที่เราพิสูจน์มาแล้วด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ว่า ถ้าเราคุมปัจจัยพวกนี้ให้อยู่ในขอบเขตนี้นะ เราจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตามที่เราต้องการเสมอๆครับ การจะกำหนดขอบเขตนี้ขึ้นมาได้ ก็ต้องใช้การทดลองที่เป็นระบบ อย่างเช่น Design of Experiments หรือ ดี โอ อี เข้ามาช่วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ จุดเด่นสำคัญเลยคือมันให้ความยืดหยุ่นในการผลิตใช่ไหมคะ คือตราบใดที่เรายังทำงานอยู่ใน Design Space ที่เราพิสูจน์และได้รับอนุมัติแล้วเนี่ย การปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์นิด ๆ หน่อย ๆ ภายในขอบเขตนั้น ก็อาจจะไม่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่ต้องไปขออนุมัติใหม่ทุกครั้ง
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญมากเลย แต่นะครับ การจะทำงานใน Design Space ได้อย่างมั่นใจเนี่ย มันก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Control Strategy หรือกลยุทธ์การควบคุมที่ดีมารองรับด้วย
ค่ะ ซึ่งกลยุทธ์การควบคุมที่ว่านี้ก็คือแผนโดยรวมทั้งหมดใช่ไหมคะ ในการที่เราจะตรวจติดตามแล้วก็ควบคุมพวก ซี เอ็ม เอส ซี พี พี รวมถึงอาจจะมีการตรวจสอบระหว่างกระบวนการ ไอ พี ซี ด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าเรายังอยู่ใน Design Space แล้วก็ได้ ซี คิว เอส ตามเป้าหมาย
ใช่ครับผม และในส่วนนี้เองที่เทคโนโลยีอย่าง Process Analytical Technology หรือ พี เอ ที เนี่ย เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก พี เอ ที มันคือเครื่องมือหรือระบบที่ช่วยวิเคราะห์และควบคุมกระบวนการผลิตได้แบบเอ่อ real time หรือใกล้เคียง real time มาก ๆ อย่างเช่น อาจจะใช้เครื่อง เอ็น ไอ อาร์ ส่องดูความสม่ำเสมอตอนผสมยา หรือวัดความชื้นขณะอบแห้งได้เลย มันช่วยให้เราควบคุมเชิงรุกได้ดีขึ้นเยอะ แล้วก็มีศักยภาพที่จะนำไปสู่การปล่อยผ่านผลิตภัณฑ์แบบ Real Time หรือ อาร์ ที อาร์ ที ได้ในอนาคตด้วยครับ
ฟังดูแล้วทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันด้วยข้อมูลและความรู้ที่ค่อยๆสะสมมาตลอดทางเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ การจัดการองค์ความรู้หรือ knowledge management เนี่ยก็เป็นอีกเสาหลักที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการรวบรวมวิเคราะห์ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากความรู้ที่เราได้มาตลอดวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่ตอนวิจัยพัฒนา ตอนผลิต ไปจนถึงตอนที่ยาออกสู่ตลาดแล้ว ความรู้พวกนี้แหละครับที่มันสนับสนุนทุกอย่าง ตั้งแต่การกำหนด Design Space การสร้าง Control Strategy การถ่ายทอดเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง
สรุปแล้ว คิว คิว บี นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำตามกฎระเบียบนะคะ แต่เป็นการยกระดับกระบวนการผลิตยาให้มันแข็งแกร่งขึ้น ลดความผิดพลาด ลดการสูญเสีย แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพ โดยทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ
ถูกต้องครับ แนวทาง คิว บี ดี กับพวก guideline อย่าง ICH Q แปด เนี่ย มันผลักดันอุตสาหกรรมยาไปสู่การประกันคุณภาพเชิงรุก อย่างแท้จริง คือสร้างความมั่นใจในคุณภาพยาตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบเลย ไม่ใช่รอไปวัดดวงตอนท้ายอย่างเดียว
ซึ่งเป้าหมายสูงสุดแน่นอนว่าก็คือการที่เราสามารถส่งมอบยาที่มีคุณภาพสูง สม่ำเสมอให้กับผู้ป่วยได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ก็ได้นะครับว่า นอกจากอุตสาหกรรมยาแล้วเนี่ย พอจะมีกระบวนการผลิตอื่น ๆ ที่มันซับซ้อนมาก ๆ ในอุตสาหกรรมอื่นอีกบ้างไหม ที่น่าจะได้ประโยชน์มาก ๆ เลย ถ้าหากนำเอาปรัชญาการออกแบบคุณภาพเข้าไปตั้งแต่ต้นแบบเดียวกันนี้ไปลองประยุกต์ใช้นะครับ